เปิดกล้องก่อน
จ้า
ค่ะแม่สวัสดีค่ะแม่หน่อย
จ้าดีจ้า
โอ้สวัสดีสวัสดีแล้วมาเองเนาะ
ครับผม สวัสดีแม่หน่อยครับผมเนาะแม่หน่อยปู่แสนคำครับ
มาแล้วมาแล้ว
จ้า
โค้งสุดท้ายตามต้อย FC
พ่อผู้ชายก็ยืนยันขั้นเดิมเหรอค่ะ
ครับ
อืม
ยืนยันขั้นเดิมแต่ว่าพ่อฝันดีอีกเด้เหีย
ฮะ
พ่อจัน
พ่อฝันว่า ได้ไปตักน้ำอยู่ในสาง มันมีแต่เงินไปค้ำเต็มอยู่ในตักขึ้นมาตักขึ้นมา
โหตักเอา
อันนะ แต่ว่าคือว่าถึงไม่โศกอยู่
ครับผม
ตักเอา
ก็แย่นเขาทั้งบนทั้งหลังนั่นเฮ็ดจังไดวะ
โอ้
ไว้
เฮ็ดจังไดเนาะค่ะว่าสิ
จะบ่ได้หาซื้อ
แม่ฝันว่าสิเกี่ยวอยู่หั่นนะ
เจ๊ ยังไง
โซ่เส้นบางไงล่ามไว้ผมบ่แม่
ลาพ่อจันไว้
จังว่า
<laughs>
เอามือแรงพ่อกันเอาห้วย
โอ
ฮะ
้
มือแรงออกมาเด้อ
อืม โอ้
โอ้
ค่ะค่ะ
เอาความฝันเนาะมันอาจจะเป็นจริงนี่แนวมันนี่มองบ่เห็นนะจ้า
ครับผมครับ
แม่ฝันอีกบ่ดิ
ค่ะ
นี่มีแต่พ่อฝัน
แม่บ่ฝันก็ฝันธรรมดาแต่ว่าพ่อน่ะฝันดี
โอ
อืม
อันนั้น้เอาโซ่พ่อลงนะ
อืม
ครับผม
แต่ว่าพ่อนี่เรามักเลข
ตัวใดแม่
898นี่แหละ
อืมมันกลับหัว
โอ
แล้วแม่นตัวนี้นะพ่อน่ะ
้
898 พ่อจันมัก
ครับผม
จ้ะ
โอ้กันอยู่ใน
แต่ว่าแม่ก็ยืนยันเลขมหาเฮงคือเก่า
หืมเอ้าตั้งไหน
319นี่แหละของแม่
โอ
อ้ืม
จ้ะ
โอ้
แต่คือตรงกับเลขมอเตอร์ไซค์มหาเฮงแหละค่ะ
เลขทูบเลขทูบ เลขทูบเนาะครับเนาะ
ค่ะเลขทูปค่ะเลขทูปปู่แสนค่ำจ้ะ
เลขทูบปูแสนค่ำครับผมเนาะ
สุดแต่ตองหวดเลยมาให้
มี 319กับ
จ้ะ
866
จ้ะ
8689กับหัวพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
เออ
ค่ะกลับหัวลงมันก็สิเป็นนั่นล่ะ
อ่า อย่าลืม
แต่คิดว่า บ่พลาดดอกสิได้มาอยู่มื้อแลงหั่นแต่ว่าแม่ก็เตรียมการมื้อแลงสิออกไป
อืม
ทำความสะอาด สิเปลี่ยนห้างให้เพิ่นใหม่เปลี่ยนด้านนะตะกี้โต๊ะเฮามันสิอยู่ข้างขวาบ่แม่ใหญ่ออกไปทางซ้ายพุ่น หยิบน้ำพุ่น
อืม ครับผม
มีปูแล้วบ่อยู่ดอกปกติเดี๋ยวลงไปเหยียบเลขไว้แล้ว
โอ
<laughs>
้
โอ้
มื้อแลงเตรียมกันมาให้ค่อยออกมาตอนรับเราตัว
ครับผมครับผม
อืมค่ะแม่
ใช่ จ้ะ
อ่า
86นี่บ่แม่
จ้า
อ่า
อัน89ค่ะ
โอ
อ่า
้
อ่า
9889นี่แหละ กับ1991
อ่า
อ่า
อย่าลืม
8668ก็แม่น
ครับผม
เพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันเด้
8689 นะแม่เนาะ
9กับ6 จ้า
อืม
อ่า
9กับ6ก็เป็นตัวเดียวกัน
ครับผม
เท่ากับปีนหัวขึ้นหัวลง
ครับผมกันไว้เนาะแต่ว่าก็
จ้า โชคมันมันท่านละ FC ต่างๆก็ได้
ก็อย่าลืม
มีโชคมีใจ จ้า
319
อย่าลืม319บ่มาหานี่
ครับผมเลขทูบเนาะเอ้า
อ่า
319ค่ะ
ครับผม
เลข3ตัว
แต่ว่าเลขแม่ฝันนะ กั
จ้ะ
คล้ายๆกันเนาะ ที่ว่าเป็น
จะ 519แม่ฝันได้เลขไทย
เป็นเลขไทย 519ก็
เออ แม่นแม่นแม่น
จ้ะ
อยู่ พิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเด้อ519
อย่าลืมเด็ดขาดน้ำไม้เนาะอย่าลืมเด็ดขาดน้ำไม้
ฝันส่วนตัว จะเริ่มคือกันครับผมเนาะ
จ้ะ
แยกเอาเลขฝันกับเลขธูป เนาะพี่น้องเด้อ ใกล้เคียงกัน
อืม
ลงท้ายก็คือ19นำกัน
โอ้ที่ว่าตัวเลขร้อยมา
ครับผม
เลขหามากก้อนหมู่บ่แม่ที่ว่าฟัน
จ้า
อืม อย่าลืมเด็ดขาดอ๋อ
519รถนะเป็นเลขไทยเลย
ครับ
อืม
โอ้เตรียมแล้วว่าเถอะ
ห่วยเตรียมสถานที่แล้วหมดแรงขึ้น
<laughs> เออ เออธรรมดา
เออ
ไป
ธรรมดาเนาะแม่เนาะ
วัดที่
เออ
ถ้าเป็น
รับที่นอนให้ปูว่าฝนห้ำที่นอนปูเปียกหมด
โอ้มันเป็นค้วามหวังเนาะของนักเสี่ยง
โอ ค่ะ
แต่ความหวัง
โชค ครับผม
เล็กๆน้อยๆทั้งตัว
ครับผม
ผู้ใดมักนำก็พิจารณาเมืองเนาะ
เออ
จ้า
แม่เนาะ
ค่ะ
โอ
อืม
้
มีวิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ
ครับผม
อืม
สำหรับ 898ก็เป็นเลขธูปที่ว่า100จุดได้อพี่น้องเด้อ
จ้า
เดี๋ยวบางท่านบางคนอาจจะบ่ได้ติดตาม
ค่ะ
ที่ว่า
จ้า
แม่หน่อยเพิ่นไป100จุดเอา
มาแตาไส898นี่
ไป100จุดงวดว่าห่างกัน ได้535บ่แม่
จ้าได้ 535
ก็ออก53นะ
อ่า
งวดนี้100 จุดอีก
งวดนี้ได้
<laughs>
898
อ่า
898นี่แหละที่มาของ 898แล้ว
จ้า
อืม
พ่
จ้าที่มา
อจันแล้วก็
แม่ขอเน้นล่างรถนะ
ฮะ
เน้นล่าง9889นี่
โอ้เน้นล่าง
โอ้ 9889
จ้า จ้า
แล้วก็86พร้อมแล้วพี่น้องเด้อกัดไว้เด้อ
จ้ากับ86น้ำจ้าจ้าเพราะว่ามันนั่น
เน้นล่างครับ
ล่างค่ะ
อืม
391นี่ห้วยว่ามัน
อืม
เป็น3ตัวบนรถ
วายคือ405ไปสิว่ามันสิออกไปนั่นเนาะ
เออ ออก
มัน
สามตัว
ครับผมเนาะตรงๆไปแล้วเนาะ
จ้า 3ตัวบนรถโอ้จังหวะเนี่ย
ออกเลี่ยงค่ะ
ครับผม
ฝันดีอยู่เนี่ย
อื
มา
ม
เป็นใจดีๆเป็นบ่โมโหหั่นนะ
ครับ
อืม
เป็นซื่อๆอยู่นอนเปอยู่เนี่ย
โอ้
<laughs> เออนอนเปอีกแล้ว
รับลมช่วยโอ้
จ้า
เออบรรยากาศดีพร้อมมื้อนี้เนาะ
บรรยากาศดีวันนี้
จ้าหอมแดงนี่ล่ะ
อ่า
ครับผมครับผม
เลยถือโอกาสตามต่อโค้งสุดท้ายให้ FC เพิ่น
อ่า ครับผมตามต่อให้เพิ่นย้ำอีกเนาะ
จ้า จ้า ได้ก็
บ่มีการร้อยจุดอีกเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะบ่เฮ็ดดีกังเมื่อย
เจ้
ซ้ำนี่ก็บ่มีเงินซื้อแล้วว่าติ
ว่า <laughs> เอาตามนั้น
ซ้ำนี่ FC ก็จมแล้วว่าเยอะ
โอ้สิเยอะตัวไหนเนาะแม่เนาะ
อืม มันหันหัวขึ้น
เออ319ก็ตรงๆโลด
เออ
ตรงๆไปเลย
จ้า
คือ405นี่บ่มาแฮง
อ่า 405 เนาะ
จ้า
เพิ่นให้ตรงไปได้ก็ได้ถึงเพิ่นเล่น
ก็ยังอยากไปหาตัวนั่นเพิ่นให้เข้าจุดธูปคารวะเพิ่นก็ขอจังซั่นเพิ่นก็ให้จังซั่นเนาะ
จ้า
ก็แค่นั้น
บาดนี้เดี๋ยวขอแต่งหมอลำกับฝันดีนำนี่มหาเฮง
ฮะ
หมอลำมันลืมห่มน่ะ
ค่ะ
อ
เพิ่นโทืรมาเพิ่นว่าเพิ่นฝันเห็นน้ำสางคือกันคือพ่อฝันล่ะ
ม
แต่ว่าเพิ่นว่ามีแต่พระพุทธรูปคำๆพระอีหยังลอยขึ้นมา
อ่า โอ
เพิ่นสิหยิบ้เอาเพิ่นเลยว่าโอ๊ยบ่เอาดอกว่าซั่นเอาไว้นี่ล่ะว่าซั่นว่าสิมาขอทีหลังว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่าเดะนี่หมอลำโทรมาเว้าสู่ฟัง
นี่คือได้ฝันเพิ่น
ความฝันของหมอลำผู้หญิงนั่นน่ะ
ครับผม
ค่ะ
จ้ะเพิ่นฝันว่า เพิ่นเห็นน้ำสร้างคือกันแต่ว่ามันเป็นพระพุทธรูปทองคำไหลขึ้นมา
โอ้ไหลขึ้นมา
ตักขึ้นได้ก็ได้แต่พระตักบ่ได้ก็ได้พระ
อืม
เพิ่นก็เอาเลขซุมเหมือนเฮาจุดอยู่หน้านี่ล่ะไปนะ
อ่า
เที่ยงน่ะ
เลขทูปนำกันนี่เนาะแม่เนาะ
เพิ่นก็ว่าเลขสิเข้าคือกันแต่มาลำคือกันเพิ่นว่า
อืม
เออ
หมอลำก็เตรียมตัวแล้วนะแม่
ความของหมอลำ จ้ะ หมอลำก็เตรียมตัวคือกัน
<laughs> เออหมอลำก็เตรียมตัว
เพราะว่าติดต่อกันนะเรื่องความฝันผู้ใดฝันจังใดเว้าสู่กันฟังจังซี่นะ
เออแซ่กันฟังเนาะ เอาพากันเอาไปเสี่ยง
จ้ะ จ้ะ
ต่างคนต่างฝันดี
จ้ะ
ก็คือได้เลข ตัวเดียวกันนี่แหละที่ปู่แสนคำเพิ่นให้มานี่แหละพี่น้อง
แม่น ค่ะ
อยู่ในนี้แหละเนาะ
อยู่ในนี้แหละเนาะค่ะเนาะ
อ่า ก็พิจารณาเบิ่ง บ่แน่ปู่อาจจะถือใจ
อืม
เนาะหมอลำก็ได้
จ้ะ
อ่า
เออกูอาจจะถึกใจหมอลำบ่มาเอง
อ่า ถือใจหมอลำเนาะเขาเจ้ามาลำให้ เนาะ อาจจะให้โชคให้ลาภคือวางหันกะ
แนว
ขอสามตัวคือกัน
แม่นแม่นแม่น
วางหันกะขอสามตัว งวดนี้ก็คือกันได้อพี่น้องเด้อ
เน้นย้ำ866
ครับผม
319
ครับผม
แล้วก็898
อ่า
เลขฝัน519
ครับผม
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็อยู่ใกล้เคียงกันมากเลย
โอ้ใกล้เคียงกันครับ
ตัวเลขอยู่ใกล้เคียงกันมากพิจารณาเมือง
อ่า ก็สำคัญก็คือ19
19บ่มาเอง
ฟันบนครับ
โอ้
86 89ฟันล่าง
โอ้
กลับไว้ซื่อๆ
ค่ะ
เนาะครับเนาะแต่แค่นั้นเนาะพี่น้อง เพราะว่าจุดธูปได้อัน เล่มหนึ่งได้866เนาะ อันหนึ่งได้898เนี่ย86 89 แต่แค่นั้นครับผมเนาะแม่หน่อยเพิ่นฟันล่าง
อืม
ต่อ319 519นี่ ก็เป็นตัวกันที่กัน
ค่ะ
ฟันบนชุดนี้ ลงท้ายด้วย19สิตัดบ่ตัด ชุดแต่พ่อแม่พี่น้อง FC เนาะพี่น้องเด้อแต่ว่าส่วนมากให้ตรงๆเท่านั้น ตรงๆเลย เอาได้บ่พี่น้อง
อ่ะ อ่า
ว่าหันกันตรงๆ
สายไปแล้วเหรอสายหลุดแล้วอืม
ยังจ้ะ
โอ้
อ๋อ
เอา
เอาไว้พ่อพี่น้อง FC ห้องได้แม่
ขออวยพรให้ FC นั่นล่ะจ้ะ
นะคะท้ายคลิปเอ๊ะแม่เพิ่นฟังอยู่
<laughs>
จะฟังอยู่เลย
<laughs>
เออ
ค่ะ
จ้า
ครับผม
เอา ขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆจ้ะตอนเย็นเจอกันค่ะเจี๊ยบกับมหาเฮงค่ะ
ครับ ครับผม
โอ้เฮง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 เด้อ
ครับผมครับผม
จ้า
ค่ะเด้อแม่หน่อยเนาะค่ะเนาะ
สาธุสาธุ
ครับผมเนาะ
เอาขอบพระคุณหลายๆสำหรับแนวทางโค้งสุดท้ายเนาะมหาเฮงเนาะสวัสดีค่ะแม่
ครับผม ครับผมเนาะ สวัสดีแม่หน่อยเด้อพี่น้องเด้อก็คือตามนั้นล่ะคือย้ำให้ก็คือ
ค่ะ แม่น
ยังคงเดิมบ่มีการร้อยจุดอีกแล้ว
ยังคงเดิม แม่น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 
<laughs> มีซ้ำนั่นเนาะพี่น้องเด้อ
ค่ะ
ยืนยันฟันธงคือเก่า
คือเก่าค่ะมหาเฮง
9 19
ค่ะ
บน
บน
ล่าง 89
ค่ะ
86 สิกลับบ่กลับแล้วแต่พี่น้องเด้อ
อ่า
พิจารณาเบิ่งครับผม
มันตรงกันค่ะคักเนาะ
ให้ตรงกัน
19ไทยกับ19อาราบิกเนาะมหา
ครับผมสำหรับแม่หน่อยครับผมมีซ้ำนั่น
ค่ะ
เดี๋ยวจะได้กะฝากไว้ให้เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อตามต่อกันผู้ใดเลขแม่หน่อยเข้ามาตลอดเข้ามารุดเนี่ยงวดสองงวดแต่ว่าก็เข้าก็คือเข้าตรงๆบ่บนกะล่าง
ค่ะ สวัสดี
ขอให้มีสุขมีชัยไปนำกัน สวัสดีครับ